สวัสดีครับ เอฟ ซี สุผู้สุคน สุบอนสุเจียพบพ้อกับอ้ายรุตอีกเช่นเคยครับมื้อนี้ อาติโท โตบักอย่างใหญ่เลยมื้อนี้ ตลาดปลาครับตลาดปลามื้อนี้ พาเลาะเมืองตลาดปลานะครับนี่ปลาไหลนะครับไปปล่อยให้โชคลาภวาสนา ปลาตะเพียน ปลาเข็ง กบเขียด ส่วนนี้ก็จะเป็น ปลากด เดี๋ยวย่างก่อนแป๊บนึง ปลาคอนี่หลายแห้งครับปลาคอ ปลาคอ ตามหาปลาอีสกนะครับ มื้อนี้ก็พา เอฟ ซี มาเลาะตลาดนัดนะครับตลาดปลา พามาเมืองมาแย่งนะครับตลาดปลาด้วยครับเนี่ย มื้อนี้ก็คึกคักหลายครับ เอฟ ซี ของทะเล เขียงเนื้อ อย่างเร็วจักหน่อยนะครับเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ขออภัย เอฟ ซี หลายๆ อาจสิ อยากสิถ่ายให้เบิ่ง บรรยากาศตลาดปลาหลายๆครับแต่ว่า บางอย่างมันมีลิขสิทธิ์ ตัวนี้ปลาสวายหรือปลาหยังครับ ปลาสวาย
แค่นี้ค่าเขาอยู่แล้วครับ แปดสิบสี่แปดสิบ
บรรยากาศยามแลงๆนะครับตลาดโค้งลูกทุ่ง
หมึกตัวใหญ่เลยนะพี่ราคาส่งนะจ๊ะ
ราคาส่งครับ ขออนุญาตถ่ายกันเด้อแบบนี้ ราคาส่ง
ปกติขายสี่สองเก้านะ
เทศกาลปีใหม่อย่าลืมนะครับแวะมาซื้อตลาด โค้งลูกทุ่งได้ครับ ของสดๆใหม่ๆครับ เลาะหาปลาอีสกครับ เพิ่นก็บอกว่ามันได้ตาม ตามมื้อตามวันนะครับปลาอีสก โซนนี้ปลาสลิด ปลาสลิด ใส่ไงงาม คึกคัก เพียงเนี่ย หาง หางยังงามเลยหางมัน พา เอฟ ซี พาเลาะพาเที่ยวนะครับตลาดโคกลูกทุ่งมื้อนี้ บรรยากาศ ยามแลงๆครับ บางช่วงบางตอน อาจจะติดขัดขัดขาดเขินๆก็ขออภัยนะครับ เพราะว่าผมต้อง ย่างเร็วไปนิดนึงเพราะว่ามัน มีลิขสิทธิ์นะครับบางอย่างนะครับก็อยากให้ เอฟ ซี นะครับให้เมืองได้แยง ได้ชมนะครับสู่บรรยากาศภาพงามๆกับตลาดนะครับ ของกินหลากหลายนะครับโซนนี้ก็จะเป็นบาร์บีคิวหมูลานะครับ ห้าบาท ปลาเผา หมูแดดเดียวหมูทอด
สวัสดีจ้า เลือกก่อนเลยจ้ากล่องห้าสิบทุกกล่องเลยจ้า
แนวดองครับแนวดอง พา เอฟ ซี ย่างรอคือเขาครับบรรยากาศมัน หากับข้าวแบบอีสานกินนะครับ ลาบ นี่ก็จะมีในส่วนของไอ้ แบบสำเร็จเลยเนาะวะ ตอนนี้บ่ไปกิน แบบง่ายๆ บรรยากาศยามแลงๆครับ ตก โอ้โซนกับข้าว อืม เป็นตากินแต่ว่านี่ ไข่ปลาดุกไข่ปลาดุกบ่เนี่ย กับข้าว แกงส้ม เกียงเนื้อบ่มาซ้ำมื้อนี้